ช้คำที่เลี่ยงนะเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ห้ามครับห้าม <laughs>
เอ้ยนี่มันอ่านแชทน้องแล้ว
นี่
นี่
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
<laughs> กดไลค์ตรงไหนวะ
ก็กดหน้าจอแหละ
ไหนมันเป็น
กดของขวัญไงครับ ไอตัวของขวัญตัวเนี้ยไม่ได้ตั้งไว้อ่ะมันจำกัดอ่ะ
โตโต้กลับมาแล้ว
นี่
อุ๊ย
โดน
อุ้ย
กูว่ามึงอ่านแค่โดอ่ะดีละชีวิต
<chuckles>
โตโต้กลับมาแล้วนี่ไง
มันต้องมีคนคอยตรวจแชทให้บิว
กูดูคน กูดูคนแรก
ใช่ใช่ใช่
TikTok อ่ะ เพราะเวลา stream มันต้องมีคนคอยตรวจแชทให้มึงมานั่งแบนเองไม่ได้หรอก เน้นแบนคำหลักๆพอแต่อะไรที่พิมพ์มาแล้วมันไม่ดีอ่ะค่อยให้คนตรวจแล้วก็ลบให้
เนี่ยไอคำอย่างเงี้ยสมองไร้การเจริญเติบโตชื่อมันเฉยๆถ้าเป็นอย่างอื่นมันก็อันนี้ใช่ไหมล่ะ ไอเรื่อง TikTok เนี่ยเขียนอย่างเงี้ย <laughs> สวัสดีคนที่เข้ามาดูนะครับ เอาดีๆขนาดนั้นเลยเหรอ่ะ
โอ้ ไม่เห็น อ่านวะไม่หนุกเลยไอ้เหี้ย
ไม่ถ้ายาวเกินต้องวรรคนะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ถ้ายาวเกินต้องวรรคต้องมีวรรคด้วยไม่งั้นสิริมันไม่ ลองก๊อปแล้วก็วรรคดูเลยตรงดัง ประมาณนั้นอ่ะ โตโต้มาอย่างอ่ะ เห็นปะ
นี่
เอาดี
อ่ะ
ๆปลากระป๋อง
<laughs> ปิ้งไก่คนไหน
มาเลยครับมาเลยครับคนดู แป๊บนึงนะเปิดจอเกมแป๊บนึง เกม capture พี่คืออะไรพี่คืออะไรครับน้อง ดบดน อันนี้ใช่ไหม เรียบร้อยเปิดละ โอเคเห็นจอ ใครเรียกพี่เนี่ย ใช่แล้วครับ Lady Kiking ใช่แล้วครับโตโต้กลับมาลำวงการ หืม มึงดูช่องไหนเนี่ยไม่มีช่องไม่มีขนาดนั้นเพื่อน หืม
อ้าว
มันจะได้เงินได้ไงแล้วทำไมงั้น
อืม ใช้บอทดัน
อืมเรียบร้อย
เดี๋ยวคนมาสักห้าคนได้100,000
โอเคมีคำนี้คำ
แป๊บนึงนะ
ก็หลายคำอยู่อะมีอยู่ 50กว่าคำอะตอนเนี้ย
มันต้องไปขึ้นใน IG ใน IG Instagram
คำอื่นที่ไว้สำหรับปั๊บ อันนี้ต้องเก็บไว้นะ
เฮ้ยโอ้โหเกมมันนานเกินไปหรือเปล่าครับ อันนี้มันนานเกินไปนะใจผมร้อน
จริง สงสัยเกมจะเจ๊ง
ไอโต้สอนใส่
อยากไปจุกแล้วนะนี้
ทำ time code ใต้คลิปเหมือน RUOK
เอาดีๆ
ไม่มีเพื่อนโอ้โห
โตเป็นไม้ขีดไฟอ่ะ
ไม่ใช
โอ้โห
่ ทำเป็นใต้คลิป Donate เลยพี่ไปไหนมาครับพี่ผมรอพี่มาตั้ง2
<laughs>
ปีผมรอพี่ตั้งนานเอาดีๆ
เฮ้ยดีมีด้วยเหรอ
พอดีพี่จมน้ำแล้วพี่เพิ่งมุดน้ำขึ้นมาวันนี้
ขอลิงก์โต้หน่อยอะโต้หน่อย
ลิงก์มันอยู่ใน Discord
ดูดิ ลิงก์ เอาดี
คำว่าตายมันแบนเปล่าวะ
ตายมันไม่ขนาดนั้น
ๆเสียงเสียงไอบิวเสียงไอ
แบนแบนแบน
สวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับนฤเบศพาเซอร์
บิวในไลฟ์ไอโต้อะ เสียงไอบิวในไลฟ์ไอโต้อะดังมากเลยดังกว่าไอโต้อีก
เออว่ะเดี๋ยวกูต้องลดเสียงไอ้ไปวิวแล้วทั้งนั้น
ใช่เหรอ ไอ้โต้ลดแสงให้หน่อยขนาดนั้นนะ
ลดละลดละลดละ ลองพูดดิ
ไอโต้
ฮัลโหลโต้ฮัลโหลโต้
ไอโต้อย่า delay stream ทำไมวะ
โต้ดีเลยจัดเลยอะ
<laughs> delay จะเลยกลัวโดนด่า
อะไร
ลดเลย
เสียงดังยัง คือปากต้องพูดจ่อไมค์ใช่ไหมถึงจะได้ยินอันนี้หรือว่าไง
เขาชอบส่งแมวอะ <laughs> ไม่ใช่มั้ย
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไอเดียมันจะเอาไลฟ์บอร์ดอ่ะ
จริง เอ้า อาจจะแปลว่าอาจจะแล้วกัน
เอ้า แล้วนี่ perk อะไรวะเนี่ย โทรศัพท์หาย
Free Fire อันดับหนึ่ง ลิคดี้
เลกดี้ปั๊บเลกดี้ปั๊บ
ดูสอง stream ในเวลาเดียวอะ โหดจัด แล้วสอง stream นั้นมีกูอยู่ด้วยอะกูนี่แม่งคนดังจริง
หิวข้าวอ่ะกินอะไรดีวะปั๊บเฮ้ยกูมีข้าวขาหมูอยู่นี่หว่า
กะเพรา
มาเลย
หน้าตาวีแม่งน่ากลัวจังวะเฮียทำไมกูคิดไปเองหรือว่ามันอะไรวะทำไมมันหลอนจังอะตามันโปนมากเลยวีอะ
อืม ไหนวะ
แต่กูมองตรงมึงลองจ้องไปในตาวี
ไม่กู เปลี่ยนมุมกล้องไงเฉย
แค่ลองมองในตาเขาเหรอ
ตัววีมจะมองตามกูทำไมวะ
<laughs>
อีเหี้ย
อ่าเนี่ยอ่า เนี่ย
เราต้องย่องไว้เกมนี้มันเกมผี
เหี้ยมันตัดตัวใส่กูอีก
น่ากลัวนะเว้ยแล้วตอนนั้นแม่งเปิดมาแม่งจ้องอย่างนั้นอ่ะ
โอ้แล้วไม่ได้เล่นอย่างนาน อันนี้คืออะไรซีบิว
มันทำตัดตัวใส่กู
เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
อันนี้คืออะไร
บนข้าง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 บน
<laughs> อันนี้คืออะไรซีบิว เอ้าเฮ้ยระเบิดโชว์ไปหนึ่งทีสตรีมเมอร์ของผม
เฮ้ยข้างบนก็เฮียละ ข้างบนก็เฮียละ
ทำไมทำอย่างนี้ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรโต้
อันนี้มันคืออะไร
อ่ะดูฟ้าดูฟ้าเพื่อนดูฟ้า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ากูมันอยู่ข้างหน้ากู มาแล้วไล่กูเร็ว
ไม่มีการกรีดร้องเกิดขึ้นไล่โต้เลย
เก็บธงเก็บธงให้เก็บธงให้
มาไล่กูแล้วมาไล่กูยาวมาไล่กูจริงมาไล่กูจริงมาเอากูจริง ตีโดนมันตีโดน
ไอ้โต้มันดักนะ
ฮุบ
โต้มันดัก
มาตีกูหนึ่งทีอะ
มีคำสาปนะน่าจะคำสาปกรีด เอาออกเลยของอยู่ใน
เดี๋ยวกูขึ้นข้างบนกูขึ้นข้างบนกูขึ้นข้างบน
พูดไม่เข้าหูอ่ะพูดไม่เข้าหู
แปลก
<laughs> เฮ้ยมันตามมันตามมันตามสุดมันตามสุดไม่เอาทรงมันตามสุดไม่เอาทรง เฮลเฮล
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างอยู่แต่กู
ฟันฟันยาว
ผี
อยู่ข้างบน
ฟันยาว
ไม่อยู่ด้านล่างอ่ะ
มันอยู่ข้างล่างแต่กูอยู่ข้างบน
ผีมันโซนด้านล่างอ่ะ
เฮ้ยมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นคนเจ็บมันเห็นคนเจ็บครับคุณหมอ
หาเทมเลย เนิร์ดคอลลิ่งมี
เฮ้ยเอาดี
ไอโต้อยู่ซ้ายกู
เก็บธงให้โต้หน่อยสิ
ๆแอะ
เก็บไม่ได้
เรียบร้อย
แม่งอยู่ตรงนั้น
มันทำอะไรอ่ะ สตรีมเมอร์หน้าใหม่ระเบิดไปทีหนึ่งโหดโหดโหดฮะ
นะ
แปลก
แม่งพังเครื่องกูเฉยเลยว่ะ
ผมยังจำได้ผมพยายามฟาร์มเวลให้พี่ถึง700เพื่อพี่จะไปเล่น Blox Fruits กับพี่อ๋อ เองคือใครวะ
<laughs> เองคือใครวะ
อันนี้
เฮ้ยพี่จำเองได้นะเว้ย
คือใครอ่ะ
วันนั้นไงที่พี่บอกว่าให้เองไปฟาร์มจนเวล700แล้วก็ไม่เล่นกับพี่ไงพี่จำได้วันนั้น
<laughs>
น้องชื่อนี่ปะ
<laughs> เมื่อกี้ยังพูดเองคือใครอ่ะ
เองชื่อ
โคตรอายไอ้
เองชื่อไก่ปะเองชื่อไก่ใช่ไหมน้อง
อะไรอ่ะ
ตัว
พี่จำได้
ฮึฮึ <laughs> ไอ้เหี้ยกูกำลังเดินชิวๆเลย ตลกไงเอาล้มเลย
อ๋อมันต้องโอ้ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นช่องแชทแม่งเอ้ย
ใครอยู่ใกล้อ่ะ
มันอยู่ตรงนี้นี่เองโหยเฮ้ยเอ้ยเกมคันเจอร์อย่างนี้
เก็บชั่วโมงด่วนเลยนะครับไปเก็บชั่วโมงกับกูด่วนเลยเดย์ไนท์
ดี ลืมเลย ลืมตั้งอย่างนี้ลืมตั้ง
ดูไม่เป็น
ไอ้ปั๊บแขวนแล้วบอกนะ
อย่างนี้โทษที sorry sorry คนดู
ยังไม่ดึงไอ้โต้เลยครับ
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไอ้ปั๊บแขวน ไม่มี
แล้วกูปั่นต่อแบบไม่สนโนอีโก้
ซ่อมเลย แล้วกูอยู่นี่ไงเพื่อน กูช่วย
เอาดีๆคือไม่มีใครช่วยกูเลยดิ
ไอ้ปั๊บนะ
มันขึ้นไปดูไหมมันขึ้นไปไหมโต้บอกให้ชื่นใจ
กูจะตกเฟสแล้วเพื่อนตอนนี้ถ้ามึงไม่ช่วยกูตอนนี้กูจะตาย
ไม่มันอยู่ด้านล่างกับกูเนี่ยอยู่หน้ากูเลย
มันเฝ้ากูด้วยมันทิ้งลูกน้องมาเฝ้ากูด้วย
มันปล่อย ไปเฝ้า
ไอ้คีมันทิ้งลูกน้องมาเฝ้ากูมาไล่มึงอยู่ มาตีมึงแน่หนึ่งเทือ มันมาแล้วข้างหลังคีมันมาข้างหลัง
เอากู
แล้วมันเอาเพื่อนกูจริงมันเอาเพื่อนกูสุดมันเอาเพื่อนกูเกินเฮ้ยไปช่วยปั๊มหน่อย สวย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อืม
เรดี้แบบ
แม่งเอ้ยเหี้ยแม่งทางตันมามุมเนี้ย ดาบแม่งกระจอกจัด ใครมันวิ่ง
ว้าว
แหวนนะเฮ้ยยัง
ฮิวได้ปะ
โซ่หาที่หิวโซ่
แหวนอุ้ยเกือบหลุดไอ้เนี่ยบล็อกทีนึงหลุดเลยแต่ถ้าบล็อก
มันอยู่นี่เองนะไอ้บิวมันมีออร่าปะ
แล้วก็มึงตายเลยแหละ
เห็นออร่าปะเฮ้ยเห็นวิ่งเลยวิ่งจวด
ตัวที่นี่มันมีกระทืบเนี่ย
ต้องรับแทนอ่ะ
กูดึงเลย
โตมันกลับมา
คิมหาที่แอบกันคิม
ไอ้โตเก็บธงให้หน่อย
เก็บไลท์อยู่คิมเก็บไลท์อยู่
ไอ้เฮียกูโด
คำสาปอะไรอ่ะตีแล้วอันเนี้ยคำสาปคือคำสาปอะไร
น
มาไล่ไอ้คิมอ่ะ เฮ้ยแล้วเราเจ็บทั้งทีมได้ไงเนี่ยมาชั้นสองนี้ปั๊บฮิวหน่อย
คิมไล่มันไล่คิม
เรียกกูพิวกันหน่อยดิ
ไปไหนอ่ะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยชั้นสองชั้นสอง
มึงไหน
กูไม่หิวนะกู
อยู่แถวเครื่องกำลังปั่นอยู่ แถวเครื่องตรง
โอ้โห
เฮ้ยมันเอากึ่งกินความหวังมาเป็นยังไงวะกึ่งกินความหวังมันตีแล้วเจ็บปะ
ไปเปิดตู้อ่ะ
เปิดตู้เนี่ยไม่ใช่อะไร เปอะไรเพื่อนด้านล่างอ่ะ
ไอ้ตัวเหนือหาที่หาได้เดี๋ยว
ไม้เยอะเกิน
กูเห็นไอ้บิววิ่งตรงนั้นนะเอ้ยนี่ไงเนี่ย
หลุดนะ
อ้าวกูกรี๊ดอ่ะไอ้คิม
เฮ้ย คำสาปกรีดกูบอกแล้ว
เอาคำสาปกรีด
เฮ้ยนี่ไงกูเห็นเพื่อนกูอีกคนหนึ่ง จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่ม จุ่ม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 
ปุ๊บปุ๊บจุ่มกุมจุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่ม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 หมูจุ่มหมูจุ่มมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหมูจุ่มด่วนมันมาแล้วหมูจุ่มด่วน มันมาแล้
ไม่กลัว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 เอ้ยไอ้โต้
ววิ่งเลยปั๊บ เฮ้ยมันตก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 
ขอโทษครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยครับ
มันเอากู
มันตกมันตกมันตก
พูดคุยได้นะครับ ฮะ ใครตกอะไรอ่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยไอ้ปั๊บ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 
ไข่ตก ไอ้โต้หลังมึงโต้หลังมึงโต้หลัง
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปปั๊บเว้ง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 
มาแล้ว ไอ้โต้ลงมา
ปั่นชิวๆคนเดียว
แล้วกูดึงแล้วกูดึงดึงมานี่เลย
โอ้โหเฮียแม่งวิ่งเร็วจัดเลยสตินไม่มีไม้มันไม่มีที่อะไรให้กระโดดเลยด่านเนี้ย
มาหากูนี่
เสียเปรียบชิบหายเลย
อ้าวมันไม่ตามกูอ่ะ
น่าจะมาเอากูมาเอากูมาเอากู
มัน บอกว่าตามฉันแล้วมันเสียเวลา
ไปทางซ้าย
ปั่นเครื่องเดิมก่อน
น่าจะพังประตูปะมันมอง
ไอ้ตัวนี้ขยันทึบเครื่องอยู่นะ
พังประตูพังประตู พังประตู
โอ้ยกรีดอีกแล้วไอ้เหี้ยชิบหายละ
แถวแถวกูมีตัววิ่ง
โอ้มาอุ้ย ติดไอ้อันเนี้ย
ไอ้บิวไอ้บิวระวังระวังตัว
ติดโนวันอ่ะ
ไอ้เหรอ
โอ้ยอะ
คนล้มคือคิมใช่ปะ ไปช่วยคิมได้ปะ ช่วยอะไรนี่หว่า
ตัวไอ้คิม
อืม ไปไปเร็วไปเร็วกระโดดกระโดด
เดี๋ยวอ่านแชทแป๊บนึงนะกำลังปั่นเครื่องแบบตึงๆอุ้ยอ้าวเฮ้ยกูกรีดอีกแล้ว
อ่า ตกมานักแผล
เฮ้ยมันตาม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 
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ว้าย
เอ้าเฮ้ยทำไมล้มสองงั้นล่ะเพื่อน
ขอโทษขอโทษ
แปลกแปลกแปลก
อ่า อ่า
มัน
ตกใจเลย
ตลก ตลกแล้วตลกแล้วบิว
คนเรามันต้องมีคอนเทนต์กันบ้างเหรอดี
ตลกแล้วมึงอะ โอ้โห
โอ้
ๆโอ้เฮ้ยล้มสามเลยเหรอดีๆ
โอ้เรียบร้อยสามคน
อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยตกตรงหน้ากูเอง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโบ อะไรเนี่ยโบ
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
มึงตกมาตายไอ้คิม
อะไรเนี่ยโบ อันนี้มันคืออะไรครับ
แขวนแล้วโอ้แล้วแข
โอ้ยไกลเกิน
วนติด
โอ้โคตรใกล้อ่ะ
หายโต้แล้ว
ไอ้เหี้ย
หายโต้แล้ว
เฮ้ยมันขึ้นไปหากูมันขึ้นไปหากู
ไม่นะ ไอ้โตโต้มาแล้วโตโต้มาแล้วโตโต้มาแล้ว
ดึงไอ้ปั๊บก่อนแล้วก็ฮิวอยู่เฮ้ยมันเสกลูกน้อง
ยา ไอ้โต้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วโต้มาแล้วโต้
ไปเลยไอ้บิว
โต้มาโต้มาด้วย
ขึ้นบนเลยให้ไว
อ่า
ไอ้บิวขึ้นบนมา
ไอ้โต้
ดึงดึงดึง ดึงเลยไม่ดึงมึงก่อน
คนละคนพี่อ๋อไม่ใช่
เฮ้ยเฟสสองนี่หว่า
ไม่กูเฟด
โอ้ไม่ทันไอ้โต้กูโต้
แรกกูไม่ มีเฟดกูไม่มีเฟด
มันไม่ตามคนมึนๆน่ะดิหาหลุมเลยวิถีนินจาของผมแปลก
บิวบิว
ๆเฮ้ยแต่พี่จำเองได้นะ
บิว
ไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
น้องไก่ เองไงที่เล่น Blox Fruits กับพี่วันนั้นอ่ะ
<laughs>
พี่ยังจำเองได้เสมอแหละ พี่ไม่เคยลืมใครทั้งนั้นแหละ
ดึงมึงก่อนเลย
ไปไปไปไม่ต้องดึงไม่ต้อง
ขอบคุณครับขอบคุณที่ดึงครับ เฮ้ยมันเฝ้านี่หว่า
มาดึงเลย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 
ฮิว regroup เลย regroup เลย เย้เย้ปั๊บ regroup แล้วเย้
What the fuck
เงียบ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  เฮ้ยไอ้คิม
บนยังปุ๊บ
เฮ้ยมาแล้ว
บิว
อยู่ข้างบนเฮ้ยเกมนี้มันอะไรกันวะนะ
ทำไมเอ้าทำไมกูโดนตีทีเดียวอ่ะ
มึงเจ็บอยู่ยังฮิวไม่เสร็จ
อ๋อ มึง
เครื่องกูจะเสร็จอยู่แล้ว
ไม่เอาอะไรเฟสแรกเฟสแรกเฟสแรก
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยแต่กู phase สุดท้ายแล้วนี่หว่ากูจะกลายไปเป็นคนดูของจริงแล้วอันนี้
มันถึงได้ไงวะ
อืม
กูจะกลายเป็นคนดูของจริงแล้วปั๊บ
แขวนเสาขาวนะ แขวนนะ
เพื่อน เวงเวง
เย็ดแม่ไล่ไม่หยุดเลยเฮีย
เกินไป
ไอ้คิมมาลงไปหามึงแล้วคิมด้านหน้ามึงอ่ะมึงอย่าวิ่งไปด้านหน้า
ก่อนพับก่อน
มันอยู่ไหนวะข้างล่างเหรอหรือข้างบน
พับแล้วไม้เซฟพับแล้ว
อยู่ล่างหรือบน
ได้อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ด้านล่างนะใต้ตีนกูนี่แหละทางนั้นอะ อยู่แถวบิวนี่
กูไปรับไอ้คิม
ดึงเลย
มันขึ้นมาแน่มันขึ้นมาแน่จังหวะนี้มันเป็นจังหวะของมัน
กูปั่น
จังหวะคนจะซ้ำจังหวะคนจะซ้ำมันขึ้นมาแน่
มีใครมาฮิวกูได้ไหม
นี่
เดี๋ยวกูปั่นเพื่อนเดี๋ยวกูปั่นเพื่อน
แต่กูล้มกูมีทางแหลงแทงหลัง ซ้าย มาแล้วโต
มาแล้ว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 
มันไปฝั่งนู้น
กูอยู่ตรงห้องปิดตายอ่ะใครมาได้ปะมีเครื่องด้วยตอนนี้
โอ้ยอยู่
เฮ้ยมันไล่มันไล่มันไล่
No
กูติ๊กไฟฉาย
no
อย่าทำปั๊บอย่างนี้นะเว้ย
ตรงนี้ไม้หมดแล้วนี่หว่า
ไอ้โต้อยู่ไหนอ่ะดึงหน่อยดิ
มันอยู่กูมันอยู่กูมันอยู่กู
เสร็จใกล้กูจ้าเสร็จใกล้กูจ้าเสร็จใกล้กูจ้า
อ้าว ปั๊บอยู่ไหนบ้าง
ไม่ได้อะไรกูนะไม่ได้อะไรกูนะ
ลงมาด้านล่างลงมาด้านล่างเลย
อ่าฮะ
หาบอส
แล้ว
ตรงห้องปิดตายมาห้องปิดตาย
ไปไหนอ่ะ
กูอยู่ห้องปิดตายเลย
อ้าว
ไอ้ตรงห้องที่
อยู่ในห้องปิดตายเลย
มีปะ
ตอนนี้อยู่ในห้องปิดตายอยู่ในห้องปิดตายมาได้เลยมาได้เลย
เฮ้ยลูกน้องไล่กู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 
กูดึงนิดเดียว
ทั้งลูกน้องทั้งมันเลย
ยี่ดิ
ไอ้เหี้ยทั้งลูกน้องทั้งมันเลยนี่หว่า
มันต้องเล่นประกบตัวมันเล่นประกบ
แบบ ปั่นตัวเอง
ไม้ดูตึงๆไม้ดูโนวันคือเหี้ยอะไรครับเฮ้ยฮัลโหล
อ๋อถ้าตันไม้โดนหรือสตันไม้
ไม่ใช่ใช่ตันไม้โดนสตันแล้วโนวันเลย
ชิบหายแล้วกูโดนโนวันกูโดนโนวันกูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบน
โต้ลงมาเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
แปลกๆด้านบนนะด้านบนนะโต้ด้านบนนะโต้ด้านบนนะ
อุ้ย อยู่ข้างล่างแล้วอยู่ข้างล่างแล้ว
โต้ โต้ด้านบนนะโต้
กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง
แปลกๆขึ้นละขึ้นบนละขึ้นบนละ
โตแม่งเฟกโตแม่งเฟกเดียวจริง
โต้ fake news จัด
ไม่ใช่ไอ้ที่ลงมาข้างล่างอะคือกูไม่ใช่มัน
กูไม่ทิ้งรอยเลือดอ่ะ เออดีไม่
ที่ ที่ที่ลงข้างล่างกูไม่ใช่มัน
อ้าว
คิมอยู่ไหนมาฮิวคิมมาฮิว คิม
โตโต้
อยู่ทางขึ้นที่
มาฮิวก่อน
โตโต้
เดิมอยู่ทางขึ้นที่เดิม
อยู่ไหน
โต้กูอยู่หลังมึงโตโต้
ทางขึ้นที่เราวิ่งมา
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอเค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 ได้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 
มันอยู่ด้านบนนั่นนะ
อืม
เฮ้ยมันมาหาเราปั๊บมันมาหาเราปั๊บมันมาหาเรา
บิวอยู่ไหนเพื่อน
ใช่แล้วไม่กลัวไม่กลัว
ไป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 ห้องเดิมไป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 ห้องเดิมเลยไปห้องเดิมเลย
โอเค
เดี๋ยวลงไป
เอาดีปั๊บไม่เคยกลัวใครอ่ะ
ห้องเดิมของสองเราโอเค
ของแท้เลยว่ะ
โอ้ยเฮียแล้วครับน้อง
เฮ้ยปั๊บมึงกลัวหน่อยก็ได้ปั๊บมึงกลัวหน่อยก็ได้
อ้าปกโต๊ะมา
สวยปั๊บสวย
โอ้กรีดไอ้เหี้ย
เว้ยมันเจอกูมันเจอกูมันเจอกูแล้วมันเจอกูแล้ว
ดึงเลยดึงเลยดึงก่อนขอดึงก่อนขอดึงก่อน
เฮ้ยเครื่องอยู่ข้างล่างหมดเลยเครื่องอยู่ข้างล่างหมดเลย กูมีเดจาวูกูมีเดจาวู เฮ้ยมันมาเฝ้าเครื่องกูอ่ะ มันเฝ้าเครื่องกูจริง
ไหนบิวไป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 
มันทิ้งลูกน้องมันทิ้งลูกน้องมาเฝ้าเครื่องกู ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกน้องไปแล้ว เสร็จกูแล้วกูปั่นเครื่องชิวๆกูปั่นเครื่องชิว
เอาเอา เอา
อืม
เหี้ยเอ้ยไม่โดน
เอา สตรีมเมอร์ stun ไม่โดน
ขอโทษขอโทษไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไอ้ปั๊บเจอแล้ว
โทเท มไฟโทเทมไฟเกิดต่อหน้าเลยไอ้เฮีย
ไอ้ปั๊บเจอแล้ว
เกิดต่อหน้าเลยขอเลย
เอ้ยโต้หนีไปโต้
ๆกูว่ามันแปลกๆกูว่ามันแปลกๆกูชอบ
โต้หนีไปโต้
สปีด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 
ปั่นอยู่ห้องปิดปั่นอยู่ห้องปิดปั่นอยู่ห้องปิดตายปั๊บลงมา
โอเค
มันตามกู ลูกน้องมันตามกูไอ้เหี้ย
โตน่าจะรอดยากอะ
มันอยู่กับกูโต้มันอยู่กับกูกระทืบเครื่อง
กูไม่รอดแล้วเพื่อนกูไม่รอดแล้ว
ไม่นะ
ลาก่อนสตรีมเมอร์ ผมชื่อเบสอ๋อเองชื่อเบส
สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ
พี่ก็จำเองได้ไงเองชื่อเบสวันนั้นไงที่เองเล่นกับพี่วันนั้นน่ะแบบไอ้นั่นน่ะ แบบขี่เรือใช่ไหมขี่เรือพร้อมกันใช่ไหมจำได้
มึงมาตอนมันมานะ ตลกแล้ว
ขอลองฟังเสียงตัวเองก่อนนะ โอ้ my god
เห็นแล้วดิ ไอ้เหี้ยปั๊บ
เมื่อกี้แชทเหมือนใหญ่ไปหน่อย
ไอ้ปั๊บ
อ่ะประมาณนี้กำลังดี
แบมือตลอดไป
ไอ้บิว ตูคนละฝั่งแล้วเว้ย
จะเสร็จไว้ก่อนกูต้องยอมเสียสละวะยิม
มึงเอาเสร็จเลย
ไม่ทันไม่เสร็จลูกน้องมันมา
เอาเสร็จเลยได้ไหม
ไม่เสร็จลูกน้องมันมา
เครื่องไหนวะ เหี้ยเครื่องไกลกู
มันข้ามมันข้าม มันข้ามมามันข้ามมา อยู่กูละกูฉีกกูฉีก
กูซ้ำเครื่องอยู่
เดี๋ยวเป็นคนดูให้ เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะ
กลับมันกลับ สวย ก็คนละฝั่งแล้วกันทีม
เดี๋ยวเพื่อน
ตัวใครตัวมัน
เดี๋ยวเพื่อน ไกลๆก็บอกนะ
เดี๋ยวแบบ เออโอเคตัวใครตัวมันเด้อ
ฝั่งเครื่องเสร็จหรือฝั่งเครื่องไหนอะ
ฝั่ง <laughs> อีกฝั่งเลย น่าจะมาหากูละ มาหากูมาหากูไอ้คิม
เฮ้ ขอนานๆ
ได้เพื่อน ลาก่อนเพื่อน
ขอนานๆนานกว่านี้ยังไม่ได้เปิดเลยไอ้เหี้ย
เพื่อนกูทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อน ฉีกสุดแล้วเพื่อน
เข้าตู้ อะไรก็ได้
ไม่ได้แล้วเพื่อนกูฉีกยาวอยู่กูพยายามแล้วไม่มีไม้เลย ไม่มีอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วเพื่อนลาก่อนด้วยพิว
ลาก่อน
ถ้ามึงวิ่งมาฝั่งนี้ได้พิว
ใช่กูจะถึงแล้ว
พับไม้ได้เลยมีไม้พับ แต่ไม่รู้จะช่วยยังไงวะ
ไม่รู้ถึงแล้วกูออกได้
อุ้ย
ไอ้คิม
เดี๋ยวกัน
ขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ยเหนื่อยวะ
อย่ารอดได้ไงอ่ะไม่รู้อ่ะรอดได้ไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ยมันเอา perk มันเอา perk มันมาหมดเลยนี่หว่า
มันแก้ bitrate กลาง stream ไม่ได้นี่หว่าได้ไงวะ
แล้วก็ <coughs> perk เสริมมา perk เดียวเป็น perk แบบ perk ปกติ